หน้ากลัวบาป เวลาเราจะเรียก
ในการ นัดแนะ ในการที่จะตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของ
วัดริมวรรณคะ ประธานในพิธีที่เคารพยิ่ง ปัญหาไม่แตกต่างไปจากกรุงเทพ มีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนเครือข่ายภาพข้อความโฆษณา การจัดทำสัญญา หลักฐานการรับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านปลัดจังหวัดท่านจะได้มาเยี่ยมและรับรู้รับทราบ สิ่งที่ อยู่ในฐานะทั้งคู่เราจะได้เรียนรู้ ว่าทุกวันนี้ที่เราบริ ยังไม่ได้ตั้งส่วนราชการในภูมิภาคโดยตรง
สคบจังหวัด เราไม่มีสำนักงานที่จะเป็นตัวแทนที่จะ
ก็ได้ครับเพราะเขาออกมาเป็นของเขา